อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยของเราวันนี้นะจ๊ะอยู่กันที่นี่เลยจ้ะ
ตลาดพลูนะฮะไอติมไข่แข็ง
ไอติมไข่แข็งไข่แข็งมันเจอความหนาวมันจะหดตัว
ก็ใช่ไง
แบบไข่แดงหดตัว
อืม
ให้เธอปะ ด
อีืม
อุ้ย เฮ้ยเปิดมา135 ปี รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอยอยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเด็ดดอยเด็ดดอยเด็ดดอย
สวัสดีค่ะ อร่อยเด็ดเข็ดดอยเอาอันนั้นแหละไม่ต้องเอาใหม่อร่อยเด็ดเข็ดดอยของเราวันนี้นะจ๊ะอยู่กันที่นี่เลยจ้ะ
ตลาดพลูนะฮะเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีร้านดังเยอะมาก
ใช่
แล้วดังไม่พอมันเป็นร้านเก่าแก่อยู่กันมานานเป็น3 40 50 ปี
ใครอยู่ต่ำกว่า 30 ปีนี่ถือว่าไม่ใช่ถิ่นตลาดพลูของแท้เพราะฉะนั้นไปดูดีกว่าว่าร้านดังๆแต่ละร้านของตลาดพลูนั้นจะเด็ด
เป็น100 ปีก็มี หรือว่าจะดอยแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเราก่อนเลยนะไปดูร้านแรกกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นร้านอะไร
ไปเลยค่ะ
เอามาถึงร้านแรกของเราแล้วนะครับร้านมีชื่อว่าสุนี
สุนีข้าวหมูแดง
เขาบอกว่าเนี่ยคือร้านแรกร้านเดียวร้านดังและอยู่
ริมทางรถไฟคือข้าวหมูแดงสุนีถ้า search ในอินเทอร์เน็ตขึ้นพึบเลยอ่ะคือแบบมันเป็นเจ้าที่มันจะต้องกินเวลามาตลาดพลูไปดูดีกว่าว่าสุนีข้าวหมูแดงตลาดพลูนั้นจะ
เด็ดหรือว่าจะดอยนะ มาแล้วนะเมนูของเราก็คือข้าวหมูแดงหมูกรอบจะบอกว่าจานก็ไม่ได้ใหญ่นะถ้าธรรมดา30พิเศษ35 ถ้าใส่ไข่คิดง่ายๆคือเพิ่ม8บาท
อืม โอ
อันนี้เราสั่งธรรมดาเพิ่มไข่ก็เป็น38บาท
เอ้ยเอ็นดูราคาน่ารักแต่ทีนี้คืออะไรอ่ะ
แต่ อันนี้ปกติแล้วเนี่ยเรากินข้าวหมูแดงหมูกรอบมันจะเป็นแบบมันน้ำดำๆใช่ไหมแล้วก็มีพริกแต่อันนี้เป็นเหมือนน้ำส้มสายชูแล้วก็มีพริก
น้ำดำ น้ำส้มสายชู อ๋อคือจริงๆแล้วมันคือรวมกันแหละแต่ว่าเขาว่าไม่ให้รวมกันถูกปะ
แล้วก็เหยาะอันนี้ได้ ไม่รู้ว่าจริงๆสูตรมันเป็นแบบไหน
แต่ คือเขาแนะนำให้กินแบบนี้ไงเราก็อาจจะกินแบบนี้
เขาร้านนี้เขาบอกเขาแนะนำให้กินแบบนี้แต่ดูแล้วเนี่ยเข้มข้นมากเลยเนาะ
เข้มข้นจริงๆเข้มข้นแบบจริงๆนี
หนักๆเลยอ่ะใช่เอารุ่นหลาน
่ ดูดีมากหยอดน้ำส้มไปใส่พริกแล้วก็ใส่ซีอิ๊ว
อันนี้ครบสูตรอ่ะ
ของมิวกินเป็นหมูกรอบนะ ยังไง
น้ำราดเข้มข้นมากมันจะมีบางร้านที่เป็นน้ำราดแบบหนืดหนืดเหนียวเหนียวอ่ะใส่แป้งอันนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นอันนี้จะเป็นแบบเครื่องเทศอะไรก็ไม่รู้เยอะๆแล้ว
น้ำราด มาก แต่หวานหวาน
หวานหวานนิดนึงเค็มๆ
เฮ้ยอร่อย
พริกไทยเบาๆอร่อยมากเสียดายอย่างเดียว
แปลกทำไม
ข้าว คือข้าวมันร่วน
ข้าวมันร่วนอะแต่เนาะ30 บาทไงเราก็ให้อภัยได้ด้วยรสชาติแบบนี้
โอ้โห
ชิมแป๊บเดียวอ้าวหมดอีกแล้วล่ะคุณมันดีอ่ะ ดี
เหยาะเปาะ
ดี ใส่น้ำส้มสายชูกับพริกเข้าไปนะ
ใช่เลยอ่ะ
ตัดเลี่ยนหวานอ่ะ
ใช่เลยอุ๊ยฮัลโหลสวัสดีครับ
มีสปอนเซอร์น้ำนี่ยังคะ
โอ้ยังไม่มีสปอนเซอร์อะไรสักอย่างเลยครับ
อ๋อถ้าสนใจได้ไหมคะ
อ๋อสนใจก็ติดต่อ Guy Haru Family หรือกุมารเงินกุมารทองมาเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะคะสุนีข้าวหมูแดงตลาดพลูเด็ด
เด็ด
ร้านที่สองของเรากลิ้งมาจากร้านแรกคืบเดียวเท่านั้น
คือจริงๆแล้วนั่งโต๊ะเดียวกันได้ เขาแบบเหมือนอยู่ในเวิร์กเดียวกันนะ มีชื่อร้านว่าหมวยหลีไอติมไข่แข็งกับน้ำแข็งใสเขาบอกว่าของเขาเนี่ยนะอร่อยหมดแต่ว่าเราก็เลยเช็คแล้วมันดังจริงว่ะ
ไอติมไข่แข็ง มันดังไอติมไข่แข็ง
คือมันเป็นวิธีการแบบเอาไข่แดงใส่เข้าไปในไอติมรอให้มันแข็งแล้วก็นี่ขึ้นมาทำไมไม่
ไข่แข็งเนี่ย
เอาไม่เอาไม่ต้อง
ไม่เอาหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไข่แข็งต้องเจอความหนาวมันจะหดตัว
ก็ใช่ไง
แบบไข่แดงหดตัว ฮึบขึ้นไป
มันไม่ได้หดตัวเขาตีให้มันแตกอย่างนั้น
เอาเหรอ อ้าวแม่ผัวไม่เล่นด้วยเลยว่ะแต่ว่าร้านนี้เนี่ยนะไอติมไข่แข็งจะเด็ดหรือจะดอยต้องนี่เลยค่ะ
ลองชิมเลยมาของหวานของหวาน
หนูเอาถ้วยหนึ่งค่ะเท่าไหร่นะคะ40 บาท
40 บาทถ้าใส่เครื่องอย่างเดียวคือ
30
30 บาทถ้าไม่ใส่เครื่องก็ 25แล้วถ้าไม่ใส่ติมอะครับ
อ๋อไม่ใส่เครื่อง
ไม่น่าถาม
ดูดีมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลอง
ก นี่คือเราควรจะกินไงคือ
ก็คือกิน
ไอติมกับไข่
จริงๆนี่คือไข่ดิบนะเนี่ย
ดิบ
ไข่แดงดิบ
คือเจ๋งเนาะเวลาไข่แดงไปเจอความเย็นมันแข็งตัวเลยอะ ไอติมเขาอร่อย
หอมอ่ะ
แล้วพอใส่ไข่แดงเข้าไปแล้วมัน
อืม
แต่ไอติมคือหนูว่าชูโรงกับไอติม
นี่ ไอ้ตรงไข่แดงมันคือแบบเหมือนจะมีความแข็งๆขึ้นมาหน่อยอ่ะ
มันหน่อยไม่กลิ่นคาวเลยนะ
มัน ไม่มีแต่อันเนี้ยน่าสนใจ
อุ้ยดีมากเลยเผือกอร่อยมาก มะพร้าวกะทิใช่ไหม
มะพร้าว มันมาก
หากะทิเผือกหอม
แล้วแบบไม่หวานฮะไม่หวานแบบน้ำตาลอ่ะนึกออกไหม
หากะทิอร่อยอะ ถ้าหวานมากๆเราต้องกินน้ำตามใช่ไหม
เลี่ยน อันนี้ไม่ต้องเป็นไอติมที่กินแบบได้เรื่อยๆเลยปกติถ้าไอติมกะทิแป๊บเดียวคือจอดแล้วนะ
ไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอยดึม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 
เด็ด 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 อ๋ออันนี้ท่าใหม่ท่าใหม่
อยู่ดีก็มีผู้ชายมาออบไหลไงโอ
เออ้
ยอะร้านต่อไปร้านที่3เปลี่ยนแนว
ไม่มี
<laughs> เป็นแนวของคาว
แนวของข้าวร้านนี้มีชื่อว่าเกาเหลาเนื้อเปื่อยตลาดพลูตอจันเพนร้านที่1117ห้ามพลาดกันนะฮะ1117
เป็นร้านดังเกาเหลาขายมานานกว่า50 กว่าปีโอ
เป็นเจ้าเก่าของต้ลาดพลูเลยนะอุ๊ยเดี๋ยวนานกว่า50ปีแต่ป้ายนั้นอ่ะมันน่าจะนานแล้วนะกี่ปีแล้วครับผมร้านนี้60แล้วใช่ไหมเห็นไหมป้ายนี้มันดูเป็น10ปีแล้ว
ข้างนอกน่ากิน 50 กว่าปี ขวางทางร้านเขาเข้าไปเลยกว่าอุ้ย
60กว่าปีลองดูลองดู มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่คือเกาเหลาหม้อไฟราคา120 บาทถ้าเป็นธรรมดาแบบเกาเหลานะเริ่มต้นที่ 80 บาทแล้วก็100
เกาเหลาเป็นถ้วย 80
บาทแล้วก็มานี่เลย120 บาทถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเบาๆ
60 บาท
60 บาทพิเศษ80 บาท
ดูดี
ข้าวถ้วยละ7 บาท ก็บอกไปก่อนเลยเผื่อใครอยากมาอยากรู้นี่มีข้อมูล
เอาพูดไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุด
เอ๊ะ หลังๆมาผมทำงานบ่อยนี่เหมือนแบบความจำมันจะดียังไงไม่รู้
อะไรอ่ะ
เกาเหลาไง
อร่อยมาก
อ๋อตกใจทำหน้าตาแบบนั้นแล้วแม่เขาก็หันมาเหมือนจะโยนอีโต้เฟี้ยงใส่มาด้านนี้ เหมือนตำลึงอ่ะ
ไม่ใช่ขึ้นช่ายใช่ไหมคะ ขึ้นช่ายเห็นไหมกลิ่นขึ้นช่ายแรงมากแล้วซุปมันหวานมาก
เฮ้ยแต่ปกติแล้วเวลาเรากินเนื้อตุ๋นนะมันจะเป็นน้ำแบบเค็มๆสุดๆนะนึกออกป่ะแต่อันนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันกลมกล่อมคล้ายๆต้มจืดแต่มีรสชาติมากกว่าต้มจืดอะ
มันคือต้มจืดเหมือนต้มจืดที่ใส่ใบขึ้นช่ายอ่ะ
ซุปเด็ด
เด็ด
เขามีน้ำจิ้มเยอะมากอันนี้คือน้ำจิ้มพริกเผาสำหรับคนชอบกินเผ็ดมากๆน้ำจิ้มอันที่สองคือน้ำจิ้มแบบไม่มีชื่ออันนี้
เป็นน้ำจิ้มเหมือนเปรี้ยวๆอ่ะหนูว่าซีฟู้ด
อ๋อซีฟู้ดเต้าหู้ยี้เราลองเต้าหู้ยี้ก่อนผมชอบเต้าหู้ยี้มากมาก
เต้าหู้ยี้ นี่
โอ้ยโอ้ยอยากกินมือสั่น
ดี อุ้ย เฮ้ยได้อยู่ไหนบอกทำไม่ได้ไงท่านั้นอ่ะ
เด็ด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 
ขอช่วงล่างหน่อยนิดนึงไม่เห็นนานละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อุ้ยดีมากเลยอ่ะเป็นการเปิดมิติใหม่แห่งการกินเกาเหลาลวกจิ้มที่ใส่น้ำ
อุ้ยดีอ่ะ
จิ้มเต้าหู้ยี้แปลกขอลองอันนี้ได้ไหม
แต่อร่อยมันแบบหอมหอมเค็มๆอ่ะเต้าหู้ยี้อ่ะ
คนละเอ็นนะอุ้ยเนื้อเมื่อกี้ก็เปื่อยมากเลย
เอ็นเหรอ เนื้ออ๋อเนื้อถ้าพูดถึงเนื้อคือดี
เปื่อย อันนี้เอ็นนะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดเหรอ อ่ะ เครื่องในแล้วกัน
ได้อยู่
ธรรมดา
แต่มันคือเหมือนจิ้มซีฟู้ดอะ
ข้ามไป
อุ๊ยอร่อยมากเลยเธอ นี่หยุดกินซุปเขาไม่ได้เลยนะ
อืม
ใครชอบกินเนื้อคือต้องไม่พลาดร้านนี้ร้านชื่ออะไรนะ ดีไหม
โอ้จิ้มดูมันจะค่อยๆมา แล้วมันเหมือนมาแล้วมันยังไม่หยุดมา เออเยอะๆไปเลย คือตอนนี้อันนี้พีคสุด แต่กินไปกินมาแล้วเป็นยังไง หนึ่งสองสามเด็ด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  มันคือวิธีการหาเงินของเรา และร้านถัดไปของเรานะฮะฮารุก็ฮารุ
เฮ้ยอยู่นี่
อ่ะฮะ
ไม่ใช่
อ๋อโทษทีครับนึกว่าฮารุ
เขาตลกกับเธอไหม
แล้วโลกเขาฮาเนี่ยอ้าวร้านถัดไปของเรานะเขาขายกล้วยเชื่อมกับมันเชื่อมเขา
ชื่อกิมเอง
กิมเอ็ง เขาว่าร้านนี้เนี่ยเปิดมาแล้วนะ40 ปี
ทำไมย่านตลาดพลูมันถึงต้องเปิดกันแบบยาวนานขนาดนี้วะสุดจริงๆอะแต่ร้านแบบเล็ก
ยาวนานมากเป็นเหมือน บุกเบิกอะ
ร้านเล็กมาก
ร้านเล็กๆแต่ว่าขายวันหนึ่งนี่เยอะมากๆนึกออกป่ะ
เนี่ย เรามายืนเนี่ยไปแล้วนะหลายถุงแล้วอะขายกล้วยเชื่อม
ไม่แล้วบาง คนซื้อไปแบบเยอะมาก
มาเดี๋ยวไปดูดีกว่า ร้านนี้นี่นะกล้วยเชื่อมดูดีมาก
มันเชื่อมก็ดูดีมาก
ของเธอเป็นมันเหรอนี่นะดูแบบดูกล้วยแบบเปื่อยอะ เขาเรียกว่าอะไรวะมันแบบ
มัน
มันแบบ
สุก
มันนุ่มอ่ะนุ่ม
แบบ มันงอม
เออมันงอม
มันงอมแต่ในขณะที่มันงอมมันก็ยังเป็นชิ้นเป็นอันเคยกินกล้วยเชื่อมแล้วมันแบบเละไหม
เออ
เฟลมากอันนี้ดูแบบครบอะ
ขอลองดูดิ โอ้
ไม่มีความรู้สึกว่ากล้วยเชื่อมก็คือกล้วยเชื่อมเปล่าวะ
ไม่ว่ะ หอมมากนี่คือกล้วยอะไรทำไมมันหอมขนาดนี้มันหอมกล้วยข้างในมันหอมมันนุ่มเลยนะหอมเป็นกล้วยเลยแต่ข้างนอกมันกลิ่นกะทิเว้ย ช่วย ช่วงของขาดของเราก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ
อืม
มันนุ่มมันไม่แข็งกล้วยเชื่อมบางที่เนี่ยนะมันจะแข็งแข็งแบบเหนียวเหนียวอ่ะ
อืม แข็งแบบ ต้องตัดนิดนึงอันนี้มันนุ่ม
อันนี้คือกินเข้าไปเขาตัดมาพอดีคำอ่ะ
มันเชื่อมอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในเมนูแบบที่กายชอบที่เป็นแบบของหวานกินบ่อย
นี่หนูต้องส่งมุกให้เธอปะ
เด็ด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  มันเหนียวหนืด
มันเหนืดเหนียว
หนืดอุ้ยแล้วไม่มีแบบเสี้ยนมันอะปกติแล้วมันจะมีเส้นเส้นเนี่ยนึกออกป่ะที่เวลาเราเคี้ยวไปแล้วมันแบบเป็นเส้นเส้นแบบเยื่อแบบกากมันแบบ disgusting มากๆอะ
เวลากินมันที่มันมีเสี้ยนออกมาเป็นแข็งๆอ่ะกินแล้วมันจะต้องเอามือเอาไอ้นั่นออกมันแข็ง
ดึงอ่ะโอ้เฟลมาก
มันดีมากเลยอ่ะ1 2 3แม่ ฉันรู้
หนึ่ง
1 2 3เด็ดเด็ดเด็ดเอ้า
เด็ด มาแล้วนะครับนี่คือร้านสุดท้ายและเมนูสุดท้ายของวันนี้
เปิดมา135 ปี นานไหม
นานมาก
คือจากรุ่นสู่รุ่นจริงๆและเมนูที่ต้องมานะร้านนี้คือเต็กเฮงคือต้องกินหมี่กรอบ
รอ5สูตรเนี้ยตั้งแต่135 ปีที่แล้วเลยสูตรเนี้ยก็คือรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นมาเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคลุกก่อนคลุกก่อน
ใช่ อันนี้ต้องคลุกก่อนเหรอ
กระเทียมกระเทียม
เขาปรุงมาให้แล้วทำไมต้องคลุกด้วย
เขาบีบมะนาวแล้วมันเป็นสูตรของตอนช่วงร5ราคาอันนี้สำหรับ2คนทาน
อ๋อ สองคน
200 บาท
เฮ้ย
ถ้า1คนก็ 100ถ้า 3คนจะ300ถ้า100คน
คนละร้อยอย่างนี้เหรอ คือเราสามารถสั่งได้
ถ้า 100 คนจะ
โอ้ย
ถ้า100คนจะ
100,000
ทุยทุยทุย
10,000นะ
ไม่ได้ละบริษัทเรา
คือ ไม่กำไร
บางเดือนโคตรกำไรบางเดือนโคตรขาดทุน
โอ้แต่ละเครียดถือว่าราคาสูงแต่จะบอกว่าภัตตาคารไม่ใช่สตรีทฟู้ดเข้าใจไหม
มันเข้ามาอยู่ใน
ร้านอาหารละ
ร้านอาหารแล้วมีแอร์อะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเท่านั้นแหละ
น่าความแปลกหนูว่า แปลก มันเหมือนอะไรวะ
มีความคล้ายๆผัดไทยอ่ะ
เหมือนผัดซีอิ๊วแต่ใช้เส้นแบบเส้นหมี่สีขาวๆอ่ะแต่บีบมะนาวเยอะ
แล้วมีกลิ่นอันนี้ด้วยอ่ะมะขามเปียกอ่ะ
ๆมันไม่รู้จะไปเทียบกับอะไรอ่ะรสชาติมันมีเอกลักษณ์อะเอางี้ดีกว่าอร่อยไหมอร่อยไม่แย่เอาความแปลก
อธิบายไม่ถูกว่าต้อง
จริงแต่ถ้ามาเพื่อกินแล้วแบบ อร่อยหนูว่ายังเทียบกับสิ่งที่กินมาอันนี้ยังไม่ถึงเพดานของความแบบตลาดพลูอะเท่าไหร่ปะตลาดพลูไม่4ร้านที่ผ่านมา ติดลมบนอะไม่เอาให้เด็ดหรือดอยเอางี้ดีกว่ายากไหมเอาแค่คำนี้เด็ดหรือดอย
มันกลางว่ะ
นะ1 2 3 ดึง
ดึง
เป็นยังไงล่ะคะตลาดพลู
ร้านเด็ดเด็ดทั้งนั้น
ตลาดพลูนี่มีดีกว่าที่เราคิดเยอะมากจริงๆเนาะตอนก่อนมาตลาดพลูคืออะไรอ่ะพอมาถึงปุ๊บมาตลาดพลูอีกไหมอย่างนี้เลย
ใช่ จริงตลาดแล้วมาได้แค่ไม่กี่ร้านเองนะถึงสัก 3% ของตลาดพลูอย่างก็ไม่รู้
หนูว่าต้องมีตลาดพลู EP 2อ่ะเชื่อสิเพราะมันยังมีอีกหลายร้านให้เก็บอ่ะเนาะเนาะ
เดี๋ยวจะต้องมี เด็ดไม่เด็ดต้องดูนี่เพราะฉะนั้นลองมา
ใช่ ตามรอยมาเนาะ
ดูตลาดพลูนะ
จ้ะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และ
กดกระดิ่ง
ไปก่อนนะเจ้าวันนี้
อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดิมสวัสดีครับ
bye bye โดดน้ำโดดน้ำ เป็นการปิดเทปแบบมิติใหม่เว้ยโดดน้ำฟู่เข้าไปเลย
อ๋อเหรอ
ทำเป็นโดดทำเป็นโดดก็ได้
ทำเป็นโดดอะทำ แล้วเดี๋ยวภาพมันจะไป stop ไว้
นี่แหละนี่แหละ
หนึ่ง
ไวรัสเข้าสมองกูเลยเนี่ยอันเนี้ย